ด่วนฟังกันชัดๆ นายกสรุปแล้ว เงินเยียวยาเราชนะ จ่ายตามกลุ่ม กลุ่มไหนเงินเข้าวันไหนบ้างสำคัญกดเป็นเงินสดไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 มกราคม 2564 นะครับเวลาประมาณ 14:30 น.นะครับตามที่ครม.นะครับเคาะการลงทะเบียนเราชนะ .com นะครับแจกเงิน 3,500 บาท 2 เดือนนะครับผ่านการประชุมผ่านการอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากการอนุมัติครม.เรียบร้อยแล้วก็มี feedback กลับมานะครับจากประชาชนทั่วไปเป็นที่อื้ออึงมากว่า ทำไมนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ครับตามที่ครม.ได้อนุมัติแจกเงินเราชนะ 3,500 บาทนะครับจำนวน 2 เดือนนะครับเยียวยาโควิดกลุ่มเป้าหมายประมาณ 31.1 ล้านคนนั้น ก่อนที่จะไปฟังเนื้อข่าวการรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับออกมาและสำคัญเลยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่มีการอัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับ ครับล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 นะครับเวลาประมาณ 14:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุม 501 ตึกบัญชาการที่ 1 ทำเนียบรัฐบาลนะครับได้อนุมัติมาตรการเราชนะกระตุ้นเศรษฐกิจและเยียวยาประชาชนผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ครั้งนี้นะครับทั้งนี้สำหรับเงื่อนไขของโครงการเราชนะรัฐบาลนั้นจะแจกเงินนะครับ 3,500 บาทจำนวน 2 เดือนนะครับมีกลุ่มเป้าหมาย 31.1 ล้านคนโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com คาดว่าจะมีการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ ทั้งนี้นะครับคาดการจำนวนผู้ที่รับสิทธิ์โครงการเราชนะประมาณ 31.1 ล้านคนใช้กรอบวงเงินประมาณ 2.1 แสนล้านบาทนั้นนะครับคุณสมบัติด้านในอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าโครงการเราชนะนั้นเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 และลอกใหม่นะครับครอบคลุมทุกอาชีพทุกกลุ่มโดยเฉพาะอาชีพรับจ้างนะครับผู้ที่มีรายได้น้อยรวมถึงเกษตรกรด้วยโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะครับโดยต้องนำไปใช้ผ่านระบบเพื่อชำระค่าสินค้าเครื่องดื่มอาหารและบริการซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้นะครับ 1 เลยเป็นผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับสัญชาติไทย 18 ปีขึ้นไปนะครับอายุ 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 3. ไม่เป็นข้าราชการ 4. ไม่เป็นราชการการเมืองครับ 5. ไม่รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากราชการ 6. ไม่มีรายได้เกิน 300,000 บาท 7. เงินในบัญชีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทครับทั้งนี้นะครับจะให้ผู้ประกอบการขนส่งเช่นแท็กซี่ลงทะเบียนผ่านโครงการเหมือนร้านค้าได้ด้วยส่วนร้านค้าก็สนใจเข้าร่วมโครงการก็สามารถลงทะเบียนนะครับซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่1นะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนได้สิทธิ์อัตโนมัติทันทีครับ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ประชาชนที่มีฐานข้อมูลนะครับผ่านแอปเป๋าตังเช่น ผู้ที่ลงนะครับลงทะเบียนคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันนะครับไม่ต้องลงทะเบียนเช่นกันได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับ และกลุ่มที่3นะครับประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับ กลุ่มที่3นี้จะต้องลงทะเบียนนะครับภายในวันที่ 29 มกราคมนี้นะครับจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูวิธีการรับเงินนะครับ จากข้อมูลของประชารัฐธุรกิจออนไลน์นั้นนะครับได้แจ้งว่าวิธีการรับเงินสำหรับกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเขาจะมีการโอนเงินให้สัปดาห์ละครั้งเริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับจนกว่าจะครบ 7,000 บาทนะครับ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มไหนกลุ่มที่2คือประชาชนที่มีฐานข้อมูลนะครับผ่านแอปเป๋าตังเช่นคนที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งคนที่เคยใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับกลุ่มนี้นะครับจะมี การจ่ายเงินรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับจะทำการโอนเงินครั้งแรกนะครับกลุ่มที่ 3 นี้นะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับโอนเงินให้วันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์นะครับโอนเงินงวดแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับอย่างไรก็ดีนะครับระยะเวลาการใช้เงินได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 หากใช้สิทธิ์ไม่หมดไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อครับ